สวัสดีครับพบกับผมสมศักดิ์จูนไบโอสคลิปนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ SkZic ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงน้ำมันเครื่องในกลุ่มของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับมาพูดกันถึงที่ตัวแรกเลยน้ำมันเครื่อง SkZic X9000 เป็นน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลสังเคราะห์ 100% ได้มาตรฐาน API CJ4 ค่าดัชนีความหนืดอยู่ที่ 15W40 ได้มาตรฐานสูงเหมาะสำหรับรถยนต์ปิกอัพและรถยนต์ดีเซล Common Rail Turbo ให้การปกป้องเครื่องยนต์จากการทำงานหนักที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพการใช้งานและยังเป็นน้ำมันที่นักแข่งเลือกใช้ในสนามแข่ง ต่อไปเราจะพูดถึงตัวที่ 2 เลยนะครับน้ำมันเครื่อง SkZic X9 เหมาะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซลได้มาตรฐาน API SN เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% มีค่าความหนืดอยู่ที่ 5W30 มีคุณสมบัติช่วยปกป้องระบบของเครื่องยนต์หลังการใช้งานเหมาะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินแบบฉีดตรงและเครื่องยนต์ดีเซลที่มีการติดตั้งระบบบำบัดไอเสียและยังเหมาะกับรถยนต์ที่ติดตั้ง NGV และ LPG อีกด้วยครับ ตัวต่อไปเราจะมาพูดถึง SkZic X7 เป็นน้ำมันเครื่องที่ได้มาตรฐาน API CJ4 ค่าดัชนีความหนืดอยู่ที่ 10W30 และ 10W40 เหมาะสำหรับรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลใน segment MPV SUV และ PPV มีดัชนีความหนืดสูงให้การหล่อลื่นและปกป้องชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดีตัวต่อไปเราจะมาพูดถึงน้ำมันเครื่อง SkZic X5 เป็นน้ำมันเครื่องที่ได้มาตรฐาน API CH4 เป็นน้ำมันเครื่องซินเทติกกึ่งสังเคราะห์ให้ประสิทธิภาพที่เหนือกว่าน้ำมันเครื่องในกลุ่มเดียวกันที่ต้องการขับแบบประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงและรถที่มีอายุการใช้งาน 100,000 กิโลเมตรขึ้นไปนี่คือคุณสมบัติเด่นของน้ำมันเครื่อง SkZic สนใจสอบถามได้ที่เพจ June by Oat หรือ Line ID June by Oat Store หรือโทร 084-527-1169 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ